สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับวันนี้เราก็ จะมาวัดค่า โอห์มของ คอยล์หัวเทียนเครื่องตัดหญ้านะครับรุ่นสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ รุ่นสี่หนึ่งหนึ่งค่าของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับที่เราใช้อยู่จะเป็นรุ่นสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเพื่อนแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นค่าคอยก็จะไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆแต่ถ้ารุ่นสี่หนึ่งหนึ่งถ้าซื้อมาใหม่เราก็จะมาวัดนะมาวัดดูว่าก่อนจะใช้นะเพื่อนๆว่าเขา ค่าโอห์มของเขา มาจากโรงงานนะแท้ๆเนี่ยครับ ค่าของเขาที่เรามาใช้งานนะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ปัดมิเตอร์มาที่ ค่านี่นะเพื่อนๆนี่ เอาใส่สีแดงใส่ตรงนี้ใส่สีดำใส่ตรงนี้นะใส่สีดำใส่ตรงที่นี่นะเพื่อนๆคำว่าคอมนี่นะครับนี่สีแดงก็เข้ามาตรงนี้นะครับนี่ค่าของโอห์มตรงนี้นะเพื่อนๆนี่ ใส่เข้าไปแล้วก็ ใส่เข้าไปนี่เพื่อนๆนะ แล้วก็หมุนไอ้เจ้าตัวนี้นะ ไอ้เจ้าตัวนี้มา ปิดเปิดนี่เสียก่อนนะเพื่อนๆนะ อันนี้มันรุ่นนี้มันมีที่ปิดเปิดนะครับปรับมาที่ นี่เครื่องหมายโอห์มนี่นะครับมาที่ ยี่สิบ เค นะฮะเพื่อนๆมัน ยี่สิบ เค เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาวัดค่า คอยหัวเทียนใหม่นี่ซื้อมาจากโรงงาน ค่าเขามีเท่าไหร่นะผมซื้อมา สองตัวนะครับเพื่อนๆเอาสีแดงเสียบ เสียบเข้าตรงนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวขอขยับกล้องสักครู่ครับเพื่อนๆ ขยับกล้องสักครู่ เอาปรับนี่ไปเออปรับนี่ไปหน่อยเออเนี่ย เสร็จแล้วก็เอาสีแดงเสียบไปตรงนี้เพื่อนๆนี่ ให้มันได้นะมันมันมีสายรัดแบบนี้แล้วนะเพื่อนนะเราสีดำมาเสียบเข้าตรงรูหัวเทียนนี่เพื่อนๆรูหัวเทียนมันจะมีโลหะอยู่ ขาวๆตรงนี้นะครับ แล้วดูเสียบเข้าไปให้เขาติดนี่ ดูค่าของเขาก็อยู่ที่ สองจุด สองจุดแปดสาม นะเพื่อนๆ สองจุดแปดสาม นะครับ บางครั้งก็ สองจุดแปดสี่ นะครับมันนี่ผมเขียนไป สองจุดแปดสี่ อ่ะ สองจุดแปดสาม ก็ใช้ได้แล้วเพื่อนๆนี่ เจ้าเครื่องแดงนะเอา สองแปดสาม เอา เขียนไว้นะครับจดไว้นะครับอ่ะ สองแปดสาม แปดสาม อ้าว โอห์มมันก็ค่ามันจะต่างไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวใหม่เหมือนกันนะครับอีกตัวที่สองนี่จะเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆ เจ้าตัวที่สอง ดูค่าเขาจะออกมาจากโรงงานจัด เขาผลิตมาจะเหมือนเหมือนเดิมหรือเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพื่อน เอาเสียบเข้าไป มาติดไว้แล้วก็ดำนี่เสียบเข้าหัวเทียนนะครับ จะมีโลหะอยู่นะเพื่อนๆเป็นขดลวด เท่ากันนะครับ แปด สองจุดแปดสามโอห์มนะเพื่อนๆ ไอ้เท่ากันนะครับ ก็ถือว่า เขาได้ผลิตมา มาตรฐานนะครับแต่คนถ้าเป็นคนละยี่ห้อนะครับ เครื่องตัดหญ้าคนละยี่ห้อนี่คอยเขาจะไม่เหมือนกันนะเขาก็จะผลิตมาอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ค่าของเขาก็จะต่างออกไปนะคอยสำหรับเครื่องตัดหญ้ารุ่นนั้นๆนะเพื่อนๆแต่ถ้ารุ่นสี่หนึ่งหนึ่งนี่จะ หน้าตาคอยเขาจะเหมือนกันนะครับโครงสร้างด้านในก็จะเหมือนกันนะครับโครงสร้างอิเล็กทรอนิกส์ด้านในนะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วเราจะมีของ ที่เราใช้แล้วนะครับ เราถอดออกมานะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือถอดออกมาเขาก็ใช้ได้อยู่นะครับไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะ ใช้ได้อยู่แต่เราก็ ถอด ออกมาเพื่อเปลี่ยนของใหม่เพราะว่า ชั่วโมงการใช้มันเยอะแล้วนะครับเพื่อน อ่ามันจะเสียหน้างานแต่ว่าถ้าถามใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่เราจะแกะออกมานะครับแกะออกมาแล้วนะครับไว้มาเพื่อมาศึกษานะเพื่อน มันมีขดลวดด้านในนะครับขดจุกหัวเทียนเนี่ย แตะเข้าไปมีไหม เดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันสายมันจะหลุดหน่อยนะ ผมดึงก่อน เพราะเพราะไอ้เจ้าตัวนี้มันไม่ดีนะดูครับมันปิ้นออกมาเนี่ยมัน มันแลบออกมานะผมแกะออกเนี่ย ดูเพื่อนๆดู ดูค่าของเขานะครับนี่เพื่อนๆ สองจุดเจ็ดห้า สองจุดเจ็ดห้า แต่ว่าไอ้เจ้าจุกตรงนี้มัน มันเคลื่อนไปเคลื่อนมานะไอ้สปริงด้านในนะผมก็เลยถอดว่าเราใส่หัวเทียนแล้วมัน รู้สึกเขาจะ เสียบไม่ติดสนิทนะครับเขาเลยมันเขาเรียกว่าสปริงมันล้าผมก็เลยจะถอดออกแต่ค่าของเขาน่าจะดีอยู่นะครับ มันต่างไปเล็กน้อยนะครับ มันเนี่ยมันดูเขาดูมันปิ้นไปปิ้นมาแบบนี้ครับเพื่อนๆ ผมก็เลยถอดออกมานะครับมันใส่หัวเทียนมันลำบากแต่ค่าได้อยู่นะเพื่อนๆนะ ค่ามันไม่เท่าอันนี้ค่ามันนี่ ค่ามันเจ็ดสิบถ้าค่ามันเหลือสองนี่มันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วครับ ถามอาการของเขาก็คือไอ้เจ้าตัวนี้มัน จุกตัวนี้มัน หนีบกับหัวเทียนนะมันไม่ดีนะครับก็เลยต้องถอดออกนะมันมันหลุดมันล้านะครับเพื่อนมันล้ามันล้ามันรูมันใหญ่นะฮะปกติรูมันจะเล็กนะเพื่อนๆเห็นไหม สปริงด้านในมันจะรูเล็กมันจะเล็กแต่ตัวนี้มันล้าไปแล้ว สปริงมันขยายออกนะครับถามซ่อมได้ไหมผมว่าผมไม่อยากซ่อมนะเพราะว่าเปลี่ยนใหม่สบายใจกว่านะครับเพื่อน บางครั้งตัดตัดไปมันหลุดเฉยแล้วครับดูมันรูใหญ่มากนะเพื่อนนะ นอกจากว่าถอดออกทั้งหมดก็ได้นะ ยังไงก็ใช้ไม่ดีแล้วก็ถอดออกมาหมดเลยนะเพื่อน ถอดยังไงนะเพื่อน ก็ถอดยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูก่อน เนี่ยเพื่อนมันต้องใช้อะไรครีมอะไรคีบมาหน่อยนี่นี่เห็นไหมเพื่อนๆสปริงออกมาอย่างนี้เห็นไหม เขาเรียกสปริงมันล้าอ่ะ สปริงมันล้าแต่ค่าของเขามันใช้ได้อยู่นะ นอกจากเราจะถอดจุกนี้ออกหมดเลยแล้วเรามาโมดิฟายเอาได้อยู่ เอาสปริงมาเขาเรียกสปริงอะไรสปริงมา เอาไขเอา เอาครีม เอาครีมบีบบีบน่าจะใช้ได้อยู่เนอะนะครับแต่ว่าผมผม ผมรำคาญเขา <laughs> เพราะมันหลุดบ่อย ผมขี้เกียจซ่อมมันเลยเปลี่ยนเปลี่ยนจะง่ายกว่านะเพื่อน เอาเป็นว่าค่าของเขามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับของใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้แต่มันมีของ ของเก่านะครับเพื่อนๆแต่เครื่องตัด คอยพวกนี้ถ้าอาการของเขาก็จะมีว่าเวลาเราใช้ไปแล้ว เครื่องร้อนแล้วดับนะฮะมันก็ก็จะเป็นเรื่องคอยเหมือนกันนะครับคอยหัวเทียนแบบนี้เหมือนกันนะ เขาจะดับไปเลยนะครับเพราะว่ามันร้อนจัด แต่เจ้าตัวนี้เพื่อนๆมาดูครับ มาดูเอาสีแดงจากตรงนี้มาดูค่าของเขาครับ ผมก็แปลกใจมากครับผมวัดวัดก่อนแล้วค่าทำไมมัน มันเยอะเกินนะครับนี่ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่เพื่อนๆดูนะครับดูค่าของเขานะครับ นี่ของเก่านะค่ามันเยอะเกินนะครับ นี่ค่ามันเยอะเกิน เกินไปนะครับสาม สาม สามกับสิบแปดนะครับ เนี่ย สามจุดหนึ่งแปดมันเยอะเกินนะครับค่ามันเยอะเกิน เยอะผิดปกตินะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นเยอะผิดปกติเนี่ยผม ที่ถอดออกมาก็เพราะว่า ร้อนแล้วดับนะครับ เพื่อนๆถ้ามีหลายตัวลองวัดดูนะครับผมมีอยู่สองตัวไอ้ตัวนี้ค่ามันอ่อนลงแต่เจ้าตัวนี้ค่ามันเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ของนี่ค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็คงจะไม่ดีแล้วเพื่อนๆเพราะผมถอดออกมาแล้วมัน ไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือมันร้อนแล้วดับนะเพื่อนๆก็คือค่ามันมันเขาเรียกมัน มันสูงขึ้นนะครับมันมันสูงขึ้นภาษาเขาเรียกมันเพี้ยนนะครับเพี้ยนขึ้นเพี้ยนขึ้นก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าของ ของใหม่ของเขามัน ไม่ได้ใช้เลยค่ามันอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆนี่ ค่ามันอยู่ตรงที่ นี่ เออมันหลุดเขามันหลุด นี่ นั่นสองแปดสองจุดแปดสามเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ค่าของใหม่เพราะยัง ไอ้ไปเพศเดียวค่าเกิน ค่าเกินก็ใช้ไม่ได้นะครับ และก็ค่าที่ อ่อนเกินไปก็ใช้ไม่ได้นะครับ อ่อนเหลือสองนี่ก็ใช้ไม่ได้นะเพื่อนๆอาการของเขานะครับเพื่อนๆนะ ก็ มาเล่าสู่กันฟังกันเพื่อนๆแล้วก็ไปลองทำดูนะครับเพื่อนนะคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆสำหรับเกษตรกรที่ ตัดหญ้า สวนนะครับ <laughs> สวนทุกประเภทนะครับ อย่างผมนี่ ไม่ได้รับไม่ได้รับจ้างซ่อมนะครับ คือ ก็ ซ่อมเองแล้วใช้เองมากกว่าครับเพื่อนๆ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ